สวัสดีจ้า วันนี้สวัสดีตอนไหน ตอนนี้วันอาทิตย์ สวสวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันอาทิตย์ทำอะไรง่ายๆกินเนาะ อืม ทำซุปหน่อไม้ฝรั่งใส่มันฝรั่ง ใส่ข้าวโพดอ่อน แล้วก็ใส่ หอมใหญ่กับกระเทียมนิดนึง แล้วก็มีเครื่องปรุงเกลือพริกไทยผงปรุงรสแค่นี้ค่ะ โอเค ไปทำกันเลย โอเค มาเลยค่ะ มาหั่น มันฝรั่ง ทำตามคำเรียกร้องของคุณลุงมาม่าฉันอยากกิน ฉันอยากกินซุปอีก อืม กินอะไรง่ายๆ เรื่องของเรื่องเขากินซุปแล้วน้ำหนักเขาลงเนาะ เขาก็อยากกินแต่ซุป บอกไม่ได้ กินแต่ซุปไม่ได้ ต้องกินอาหารหลากหลาย อืม น้ำหนักเขาเมื่อก่อนตั้ง ร้อยกว่า อันนี้ก็หั่นเป็น ท่อนๆอย่างนี้ เป็นอันนี้อย่างนี้ อันนี้เราเก็บไว้ เดี๋ยวเราจะ เอาไว้ข้างหน้าเขา ยอดมัน แล้วหั่น หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำง่ายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากมาก แค่ หั่น เสียเวลาแค่หั่นผักนิดเดียว ก็หั่นผัก หั่นอะไรอยาก อยาก อยากได้ อยากได้อะไรนะคะ เขาเรียก อยากได้แบบ ซุปแบบไหน ซุปอะไร ก็เปลี่ยน เปลี่ยน ผักเอานะคะ เปลี่ยนวัตถุดิบเอา เอาที่มันแมทช์กัน ที่มันเข้ากัน อันนี้ โอเค อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ วันนี้ซุปจะเป็นสีขาว ก็เหมือนเดิม ใช้ ใช้หม้ออันนี้เหมือนเดิม ทำง่ายๆ อันนี้ข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดของเราเนี่ยแหละค่ะ ข้าวโพดที่เราต้มกินนี่แหละ แต่ว่าอันนี้มันยังอ่อนอยู่ไง ปลูก ปลูก ปลูกมันอ่อนแล้วมันช้า มันหนาวใช่ไหม ก็กลัวมันก็เสียดายมันอะ ก็หักมาแล้วก็ฝานฝานฝานแล้วก็แช่ตู้แข็งไว้ ก็เอามาทำเป็นซุปได้นะคะ ใส่เข้าไป ใส่เป็นในผัดผักก็ได้อร่อยอยู่ อืม แล้วก็ มันฝรั่งกับกระเทียมกับ หน่อไม้ฝรั่งใส่เข้าไปค่ะ อันนี้อันนี้เป็นพันธุ์สีขาว ตอนนี้มันเป็นมันเป็น ฤดูของหน่อไม้ฝรั่งค่ะ เป็นหน้าหน้าหน่อไม้ฝรั่ง ซีซั่นหน่อไม้ฝรั่ง เยอะมาก ตอนออกมาใหม่ๆนี่ เอ่อแอบแพงหูฉี่เหมือนกัน แต่ตอนนี้ลดแล้วค่ะ เพราะว่า มันอันนี้มัน ออกเยอะเกิน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ หาจุด max ที่จะใส่น้ำ maximum minimum ใส่ max ไปเลย max กินสองคนอิ่มค่ะ ถ้าคนกินไม่จุก็สามคนอ่ะ อิ่มแหละ อิ่มได้สบายเลย โอเคเหมือนเดิมใส่เกลือ ให้เห็นโลโก้ ให้เห็นซุป เดี๋ยวเราจะทำซุปอันไหน เหมือนเดิมอะค่ะ นี่อันบนนี้ เพราะคุณลุงเขาไม่ชอบกินอะไรที่มัน ต้องเคี้ยวอ่ะ อืม ฉันจะต้อง ฉันชอบที่มันเละๆแล้ว อืม ก็โอเค ตามใจเนาะ ตามใจผู้สูงวัย ป้าก็สูงวัยเหมือนกันนะ ทำไมถึงเรียกป้า ป้า ป้าเรียกป้าติดปากแล้วค่ะ ใส่เข้าไปประมาณ ครึ่ง เอ่อ ครึ่งช้อนโต๊ะนะเกลือ แต่ก็ค่อยๆปรุงดีกว่านะ ใส่ทีเดียวพรวด เพราะเราไม่รู้ว่ารสชาติมัน จะเค็มมันจืด อันนี้พริกไทยขาวค่ะ ใส่เข้าไป พริกไทยดำ ใส่พริกไทยเยอะๆหอมดี พริกไทยก็มีประโยชน์ แล้วก็ ผงปรุงรส อันนี้ผงปรุงรส อันนี้ผงปรุงรสเอ่อของคนอเจ คนอไหมจำไม่ได้แล้วใช่ คนอแท้ๆมั้ง แต่ผงชูรสนี่คงเพียบ เพราะมันอร่อย <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นผง ผงปรุงรส อ่าโลโบไก่ อันนี้อันนี้เจ อันนี้ไม่เจนะคะ เลือกเอาตามสะดวก อันนี้จะใส่เจให้คุณลุง ใส่ไป หนึ่งช้อนเล็กๆ อันนี้ช้อนเล็กๆจริงๆนะเนี่ย ช้อนเล็กมาก โอเค แค่นี้อะค่ะ ง่ายๆ ก็ อ่ะ ถ้าถ้าเพื่อความ เพื่อความ เขาเรียกอะไรเพื่อความ ว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็คนคนคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็แอบชิมนิดนึง คนให้เข้าเข้ากันค่ะ เนี่ย แล้วก็ อืม ได้แล้วเห็นไหม อร่อยเป๊ะเป๊ะ เก็บตัวเองอย่างนี้แหละ ทำกับข้าวไม่ค่อยมีสูตร ทำกับข้าวก็จับโยนจับโยน แล้วก็ชิม มันก็อร่อย ก็โอเค เสียบปลั๊กค่ะ เดี๋ยวจะให้ให้ฟังเสียงมันทำงานเนาะ ตรงไหนสตาร์ท ตรงไหนเลือก ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ ตึงตึงก็ โอเคมันจะปิดปิดอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นสตาร์ทเห็นไหมเอ่ยอ่ะ เกือบจะไม่เห็น ตรงนี้เป็นสตาร์ทเปิดเราเลือกเราเลือกโปรแกรมนี้อันนี้เป็นสตาร์ท กด แล้วเครื่องเขาจะทำงานฟังนะคะ เขาจะเขาจะต้มไปด้วยแล้วเขาก็จะปั่นไปด้วยต้มไปด้วยแล้วก็จะปั่นไปด้วย อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มให้เขาสุก เดี๋ยวไปต้มกับไก่ นี่เดือดแล้วค่ะ ฟูออกมาแล้ว เดือดแล้ว ฟังเขาเดือดฟังเขาเดือดได้ยินไหมคะ นี่เขาปั่นแล้วค่ะ เขาจะคนอ่ะคล้ายๆเหมือนคนปั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วเขาก็จะหยุดแล้วเขาก็จะปั่นแล้วเขาก็จะหยุดแล้วเขาจะทีนี้เขาจะหยุดไปสักแป๊บนึงแล้วทีนี้ ที่หยุดไปสักแป๊บนึงก็คือเขาต้มค่ะ เขาต้มเขาต้มผัก เนี่ยเขาเขาจะนิ่งเดี๋ยวสักแป๊บนึงเขาก็จะปูดปูดปูดอีกปั่นเข้ามาอีกรอบ มีอกไก่เดี๋ยวอกไก่จะเอาไปต้มกับ เนี่ยเอาหน่อไม้ฝรั่งฝากต้มด้วย ไปต้มให้สุกนะคะ ใครจะใช้เป็นเนื้ออย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาไปต้ม อันนี้จะเอาไปต้มจริงๆแล้วมันใช้น้ำต้มซุปนะเสียดาย ช่างมันเถอะเอาไปเลยใส่ไปตอนยังไม่เดือดนี่แหละ หยิบพริกไทยใส่ไปนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปหน่อยนึง ใส่เกลือลงไปนิดนึง จบ เอาไปต้มก่อนนะคะเนี่ยฟังเสียงเขาเดือด ชุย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  เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาไปเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ก็สบายก็เสร็จแล้วค่ะเนี่ยก็รอกินอย่างเดียว จบ ถ้าถ้าใครไม่มีหม้ออันนี้ก็ต้มแบบต้มธรรมดาค่ะต้มต้ม ต้มในหม้อของเรานั่นแหละต้มไฟแก๊สต้มอะไรนั่นแหละแล้วก็ใช้เครื่องปั่น ที่ hand mixer ปั่น เห็นไหมคะ มันก็จะทำอย่างนี้โอเค เดี๋ยวมาดูตอนสีสันตอนมันจบเนาะ มาค่ะสุกแล้ว มาดูเลย เนื้อสัมผัสเป็นยังไงมั่ง ฝากไปหน่อย อืม อร่อยค่ะชิมแล้ว เอ่อ เหมือนเคยบอกนะคะว่าถ้าใครชอบข้นกว่านี้ ก็เติมน้ำเออเติมมันฝรั่งเติมพวกถั่วลงไปได้ แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ถั่ว ก็ใส่เป็นถั่วลูกไก่ต้มอะค่ะ มันสีขาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลนทิลก็ได้ เลนทิลมันจะออกเขียวๆหน่อยเนาะอืม ก็ใส่ถั่วขาวๆถั่วถั่วเปลือกอ่อนๆอะที่ต้ม แล้วก็มาปั่นด้วย อันนี้ลุงเขาชอบกินแค่นี้ค่ะ เขาเขาชอบกินแบบไม่ข้นอะโอเค ได้ ถ้าถ้วยเท่านี้ ถ้าเท ถ้าเท ถ้าเทเท่านี้จะได้อยู่สองถ้วย แต่ถ้า ถ้า เขาเรียกอะไรถ้า ถ้า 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 โอ้ย ถ้ากินน้อยกว่านี้ก็ได้สามถ้วยเลยค่ะ กินได้สามคนเลย น้องจะจมไหม ขอฝากน้องหน่อย โอเค เกือบจม น้องเขาหนักค่ะ เขาก็จะจม ใส่ปากไปแล้ว กะทิ จะเติมกะทิข้างบนนิดนึง จะเติมไก่ ไก่จุ่ม ไก่ ไก่ที่เราต้มค่ะ เป็นลูกเต๋า ไก่ที่เราต้มเป็นลูกเต๋า ใส่เข้าไป น้องเข้าหนัก ต้องใส่อีกอันสิ เผื่อเขาจะไม่จม นะคะ เออ ไม่ ลอยๆนิดๆ ไม่เป็นไรเนาะใส่อกไก่ที่เป็นชิ้นๆด้วย โอเค อย่าแต่งเยอะ แล้วก็ใส่ต้นหอม ซอย ใส่นิดหน่อยนะคะ พอสวยงาม อันนี้ทำเสิร์ฟที่บ้านก็แต่งซะสวยงามใช่ไหม อืม คนกินเขาจะได้เห็นว่าเราตั้งใจทำให้เขากินจริงๆ อืม โอเค มีอะไรอีก แอบเติมกะทิด้วยนิดนึง แทนครีม อร่อยมากค่ะ ใส่กะทิแทน ครีม แล้วก็จะตามด้วย โอ้ยเปิดยากจัง กระเทียมเจียว นิดนึง กระเทียมเจียวค่ะเจียวไว้นะ อือหือ แค่นี้ก็ ไม่รักก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ <laughs> ไม่รักไม่หลงก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโอเคเสร็จแล้วค่ะ ไปพร้อมเสิร์ฟอืมน่ากิน น่ากินไม่ว่าอร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ